สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ BUAY คุย Podcast นะครับ พวกคุณเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบว่า เอ๊ะ สถานที่ตรงนี้ รู้สึกเหมือนว่าเราเคยมาแล้ว ทั้งๆที่ไม่เคยมาไหมครับ หรือว่าเวลาที่เราพูดคุยกับใครสักคนหนึ่ง แล้วเขาคนนั้นดันพูดประโยคอะไรบางอย่างออกมา แล้วเรารู้สึกว่าคุ้นมาก เหมือนว่าเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ทั้งๆที่มันเพิ่งเกิดไหมครับ ใช่ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเดจาวูครับ เดจาวูเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกแวบๆ มันเป็นเหมือนกับอารมณ์ที่เรารู้สึกว่า เรามีความทรงจำกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า ทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ อย่างผมอะครับ ก็เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเดจาวูอยู่หลายครั้งนะครับ แต่ขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวสักหนึ่งเหตุการณ์ละกัน คือตอนนั้นนะครับ ผมกำลังนั่งเรียนอยู่ในห้องเรียน แล้วอาจารย์ที่กำลังสอนอยู่ จู่ๆ แกก็เล่นมุกอะไรบางอย่างออกมา แล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย ไอเหตุการณ์ตรงเนี้ย มันเหมือนเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ทั้งๆที่มันเป็นการเจอเหตุการณ์ในครั้งแรก แล้วมันไม่ใช่แค่ภาพนะครับ มันรวมถึงบรรยากาศรอบๆตัวด้วย ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าทำไมมันคุ้นจัง ทีนี้เรามามองจากมุมมองของนักวิทยาศาสตร์กันบ้างนะครับ ในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์ เขามองว่าเดจาวูเนี่ยเป็นเรื่องของการที่สมองของเรานั้นประมวลผลผิดจังหวะ คือสมองส่วนที่รับภาพกับสมองส่วนที่แปลความหมาย บางทีมันก็รับรู้ข้อมูลมาไม่พร้อมกัน พอสมองส่วนหนึ่งประมวลผลช้า สมองก็จะเข้าใจว่า เฮ้ย อันเนี้ยเราเคยเจอมาแล้วนี่นา ทั้งๆที่มันเพิ่งเคยเกิดขึ้น อีกทฤษฎีครับ บอกว่าเดจาวูนั้นอาจเกี่ยวกับความทรงจำที่ผิดพลาด อารมณ์แบบว่าเราอะอาจจะเคยเจอเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันมาก่อน แล้วสมองก็เอาเหตุการณ์นั้นๆ ไปผูกโยงกับสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกคุ้นครับ หรือบางคนนะครับ ก็บอกว่าเดจาวูอ่ะอาจเกิดจากการที่เราอ่ะเคยฝันถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง แล้ววันหนึ่งอ่ะเหตุการณ์นั้นมันก็ได้เกิดขึ้นจริง สมองก็เลยงงๆครับว่าอันเนี้ยเราจำได้จากความจริงหรือความฝันกันแน่ แต่ถ้าเราจะมาทางสายลี้ลับล่ะครับ ผมอ่ะก็มีทฤษฎีของสายนี้มานำเสนอเหมือนกัน ทฤษฎีแรกครับ ทฤษฎีโลกคู่ขนาน โดยเขาเชื่อกันครับว่ามันมีจักรวาลอื่นๆ อีกหลายจักรวาลเลยครับที่มีตัวเราอยู่ เหมือนกับการ์ตูนเรื่อง Rick and Morty อะครับ และตัวเราในจักรวาลนั้นๆ ก็ทำอะไรคล้ายๆกัน แต่ว่าไม่ได้เหมือนกันแบบเป๊ะๆนะครับ แล้วอยู่ดีๆอะครับวันหนึ่งมันก็มีการข้ามสัญญาณกัน เราก็เลยรับรู้ความรู้สึกจากอีกจักรวาลมา โดยที่เราไม่รู้ตัว ทฤษฎีที่สองครับ ทฤษฎีความทรงจำจากชาติที่แล้ว อันเนี้ยสายพุทธกับฮินดูน่าจะชอบเป็นพิเศษ โดยเขาเชื่อกันครับว่าพวกเรานั้นน่ะเกิดมาแล้วหลายภพหลายชาติ บางสถานที่หรือบางเหตุการณ์ มันก็อาจเกิดขึ้นในชาติที่แล้ว แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งความทรงจำนั้น มันก็หลุดเข้ามาในหัวของเราในชาตินี้ และทฤษฎีสุดท้ายของวันนี้นะครับ อาจจะฟังดูไซไฟไปหน่อย ก็คือทฤษฎีโลกโปรแกรม ลองคิดดูนะครับว่าโลกที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่โลกจริง แต่ว่าเป็นโปรแกรมจำลองขนาดใหญ่แบบในเกมอะครับ ทีนี้ตัวเราก็เปรียบเสมือนกับตัวละครในเกมนี้ ที่ถูกควบคุมด้วยระบบอะไรสักอย่างที่ใหญ่กว่าเราอีกทีหนึ่ง ซึ่งเดจาวูก็เหมือนกับบั๊กในระบบอะครับ อารมณ์แบบในเกมที่ภาพกระตุก หรือการที่ เอ็น พี ซี อะทำอะไรแปลกๆ เช่น การทำอะไรซ้ำๆ หรือพูดซ้ำๆประโยคเดิม เดจาวูอาจเป็นช่วงเวลาที่โลกโปรแกรมจำลองที่เราอยู่นั้น มันเกิดทำงานผิดพลาดครับ เช่น ระบบโหลดฉากไม่ทัน ทำให้เราเห็นเหตุการณ์ซ้ำ หรือว่ามีการแก้โค้ดระหว่างที่เราออนไลน์อยู่ ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราอะเคยอยู่ตรงนี้มาก่อน ทั้งๆที่ไม่เคยเลย ถึงแม้ว่าทฤษฎีนี้อาจฟังดูเวอร์ไปหน่อย แต่ก็มีคนออกมา support ทฤษฎีนี้นะครับ ว่ามันมีความเป็นไปได้สูง ที่โลกของเรานั้นอาจจะเป็นโลกจำลอง อย่างเช่น อีลอน มัสก์ และนีล ไทสันครับ สุดท้ายแล้วเดจาวูอ่ะ มันจะเป็นเรื่องของสมองที่ทำงานผิดพลาด จักรวาล หรืออดีตชาติ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าทฤษฎีไหนมันจะถูกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดจาวูมันแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่มันก็ชวนให้เราสงสัย หยุดคิด และพยายามที่จะหาคำตอบกับมันอยู่นานเลยใช่ไหมครับ แล้วพวกคุณล่ะ เจอเดจาวูครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไง สามารถแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราฟังได้นะครับ สำหรับวันนี้รายการ BUAY คุย Podcast ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ